บอกว่ามีความคืบหน้าไปบ้างในส่วนของคดี ส่วนชาวบ้านที่นั่นนะคะ ก็ออกมาเดินขบวนประณามการกระทำของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบนะคะ โดยอยากจะให้มีการยุติการกระทำทุกชนิดนะคะ โดยการประท้วงครั้งนี้เกิดขึ้นโดยชาวบ้านอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานี เคลื่อนขบวนไปรอบๆเขตเทศบาลตำบลทุ่งยางแดง เพื่อประณามการกระทำที่สร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินค่ะ โดยระบุนะคะว่าการเผาโรงเรียนเป็นการกระทำที่ทำร้ายจิตใจลูกหลานที่เป็นนักเรียน จึงออกมาแสดงพลังเพื่อขอให้ยุติการสร้างสถานการณ์และความรุนแรงในทุกกรณีค่ะ ขณะที่นักเรียนและครูหลายคนกล่าวด้วยน้ำตานะคะว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อยากจะให้ทุกคนช่วยกันดูแลโรงเรียนเนื่องจากสงสารเด็กๆที่เป็นอนาคตของชาติ
ชีวิตแต่วันนี้
หนูก็ขอพรจากอัลลอฮ์ทุกครั้ง หนูขอให้โรงเรียนบ้านเขาดินปลอดภัย และหนูหวังว่าโรงเรียนบ้านเขาดิน จะไม่เกิดเรื่องแบบนี้อีก
ผมอยากให้พวกเราช่วยกันว่า ให้พี่น้องทุกคนเป็นเจ้าของโรงเรียน เป็นหูเป็นตาช่วยกันสร้างช่วยกันดูแล ลำพังแค่ครูมีแค่มือสองมือ ไม่เพียงพอ ผมสงสารเด็กๆครับสงสารน้องๆนะครับที่เขามีอนาคตของชาติครับขอบคุณครับ
ส่วนการสืบสวนดำเนินคดีทางพันตำรวจเอกโกวิทรัตน์โชติผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทุ่งยางแดงบอกว่าการสืบสวนคืบหน้าไปมาก และต้องดำเนินการอย่างรัดกุมที่สุด เพื่อไม่ให้เกิดความคลาดเคลื่อน ส่วนการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ เพราะอยู่ระหว่างการตรวจสอบจากหลายจุด โดยเชื่อค่ะว่ากลุ่มที่ก่อเหตุเป็นแนวร่วมในพื้นที่ บางส่วนน่าจะออกจากพื้นที่ไปแล้ว ทั้งนี้ก็มีการส่งชุดสืบสวนประกบผู้ต้องสงสัยที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในคดีนี้แล้วด้วยค่ะ